ท่ามกลางความท้าทายของภาคการเกษตร ราคาผลผลิตเป็นปัจจัยสำคัญ ที่กำหนดความมั่นคงของเกษตรกร เมื่อผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ท้องตลาดในช่วงเวลาเดียวกันเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ราคาผลผลิตมีแนวโน้มลดลง สหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัด เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงจัดกิจกรรมตลาดนัดข้าวเปลือก ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นอีกหนึ่งพลังในการช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ให้สามารถจำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่เป็นธรรม และเหมาะสมยิ่งขึ้น สหกรณ์จัดกิจกรรมตลาดนัดข้าวเปลือก ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดโอกาสให้ทั้งสมาชิกและบุคคลทั่วไป นำข้าวเปลือกมาจำหน่ายได้อย่างสะดวก พร้อมทั้งลุ้นรับของรางวัลพิเศษจากสหกรณ์อีกด้วย
ต้อนรับยินดีนะครับ ให้บริการเป็นอย่างดีผู้ใด ถอยรถถอยล่าบ่เก่งเพิ่นก็บริการบอกถอยบอกหยังให้ นะครับมื้อนี้ก็พูดเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับได้มา เจ็ดเที่ยวนะครับเป็นเที่ยว
ค่ะ เพราะหยังค่อยเอามาขายในงานนี้ค่ะ
เพราะว่าคำว่าเปิดตลาดนัดข้าวเปลือกนี่เอ่อ ทุกปีนี่ก็ถือว่าได้ราคาหลายกว่าตามเอ่อสางตามร้านเขานะครับ เราแค่บ้านหลายๆคนก็ว่าถ้าไปขายของตลาดนัดสหกรณ์
มั่นใจในตาชั่งของเราบ่ค่ะ
เรื่องนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตามสหกรณ์ไทยบ้านก็ว่าทางเขาจะบ่แข็งเลยว่าซั่นเขาจะบ่แข็งเลยครับ
ซึ่งสหกรณ์มีความพร้อมทั้งด้านสถานที่และอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องชั่งที่ได้มาตรฐาน ฉาง ลานตาก รวมถึงรถตัก เพื่ออำนวยความสะดวกแก่สมาชิก โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมส่งเสริมสหกรณ์ สนับสนุนและผลักดันให้สหกรณ์การเกษตร เป็นกลไกสำคัญในการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิต จึงได้สนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ จากกองทุนพัฒนาสหกรณ์จำนวน สาม ล้านบาทเพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการรวบรวมข้าว วัตถุประสงค์ของการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มทางเลือกในการจำหน่ายผลผลิต เพิ่มรายได้จากการแข่งขันด้านราคาที่เป็นธรรม การจัดตลาดนัดข้าวเปลือกได้รับความสนใจจากสมาชิกสหกรณ์ สหกรณ์ใกล้เคียง กลุ่มเกษตรกร และประชาชนทั่วไปเป็นจำนวนมาก
วันนี้ผมได้นำข้าวจากสมาชิก เข้ามาขายที่สหกรณ์ ได้ประมาณ สามสิบกว่ากระสอบ
วันนี้ ได้นำข้าวมาขายที่สหกรณ์อำเภอกุดจับ ซึ่งได้รับข่าวมาจาก เจ้าหน้าที่ส่งเสริม ก็ได้นำข้าวมาขาย จำนวน สี่สิบ กระสอบ แล้วก็ได้ราคาดี
ซึ่งสหกรณ์สามารถรวบรวมข้าวเปลือกได้มากกว่า เจ็ดร้อย ตัน คิดเป็นมูลค่ารวม เก้าล้านสามแสนบาท สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในการดำเนินงาน ของสหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัด ที่จัดกิจกรรมตลาดนัดข้าวเปลือก อย่างต่อเนื่องมายาวนานมากกว่า สิบ ปี